สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก นะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเจอกันในหน่วยการเรียนรู้ เรื่องนะคะการประกอบอาหารนั่นเองนะคะก็คือเป้าหมายก็ต้องการให้นักเรียนเนี่ยสามารถประกอบอาหารเองได้ปรุงอาหารเองได้นะคะแล้วก็ใช้ทักษะนะคะในการทำงานที่มีเนี่ย ใช้ทำงานก็คือทำกับข้าวร่วมกับผู้อื่นได้นะคะเหมือนตอนที่เราเข้าค่ายลูกเสือจำได้ไหมคะอ่าแล้วก็ต้องมีมารยาทนะคะในการทำงานร่วมกันกับครอบครัวและผู้อื่นนะคะต้องมีจิตสำนึกนะ ในการใช้พลังงานและทรัพย์ อ่า มาดูนะคะ วัตถุดิบนะคะในการประกอบอาหารอย่างไรบ้าง อ่าการเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหารนะ ควรเลือกที่สดใหม่สะอาดและปลอดภัยนะคะการเลือกผลผัก อ่าขอโทษค่ะการเลือกซื้อผักผลไม้นะคะมาดูนะคะผักกาดนะคะต้องเป็นเนื้อแน่นนะคะแล้วก็มีทำไมคะน้ำหนักมากนะไม่มีรอยช้ำ หรือรอยเหี่ยวนะคะใบสีเขียวอ่อนนะคะไม่แก่จัดนะคะมีแตงกวา ก็ต้องเลือกที่สดใสนะคะไม่ขรุขระนะคะมีลักษณะตรงกลม ผักบุ้งนะคะก็ต้อง นะคะ ลาต้นอวบนะคะรากต้นอวบนะคะแล้วก็ ลำต้นอวบนะคะไม่อ่อนนะคะมีใบและมียอดติดอยู่นะคะ มีใบสีเขียวสดนะคะไม่มีรอยช้ำ ส้มส้มเขียวหวานนะคะนี่เป็นการเลือกผลไม้นะ มีผลกลมแป้นนะคะเปลือกบางแล้วก็ไม่มีช้ำเหมือนกันนะคะการเลือกวัตถุดิบนะคะอันนี้เป็นเนื้อสัตว์นะ การเลือกซื้อเนื้อสัตว์นะคะควรเลือกที่สดใหม่นะคะสะอาด มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือสัตว์ปีกนะคะมาดูเนื้อไก่ของเรานั่นเองมีเนื้อสีชมพูอ่อนไม่มีเลือดไหลซึมนะคะไม่สีไม่ซีดด้วยนะ ส่วนเนื้อวัวเป็นไงคะมีสีแดงสดนะคะไม่เขียวคล้านะคะไม่เขียวคล้ำนะไขมัน มีสีเหลืองไม่มีเม็ดสาคูก็คือเป็นพยาธินั่นเองนะคะสัตว์น้ำพวกหอยนะคะปากปิดสนิทหรือหุบลงทันทีนะคะที่สัมผัสได้อยู่ในสภาพดีสดและ ตัวหอยไม่ขาดด้วยนะปลาปลาเป็นยังไงคะ หนังมันตาใสนะคะเหงื่อแดง ท้องไม่แตกนะกุ้งอ่ะกุ้งกุ้งก็ต้องหัวติดแน่นอยู่กับ ลำตัวนะคะแล้วก็ตาใสตัวใสเปลือกใสนะคะมันกุ้งมีสีแดงปูล่ะ เปลือกตัว นะคะ ที่หนักนะคะ เนื้อแน่น ไม่มีกลิ่นเหม็นนะ อาหารแห้งนะคืออาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปนะคะ คือคือการอบการตากการดองอะไรก็แล้วแต่นะคะ มาดูนะคะ ตัวอย่างการเลือกซื้อ อันนี้เป็นมะเขือเทศกระป๋องนะคะ เราต้องดูวันที่ผลิตนะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์เนี่ยต้องปิดมิดชิดสะอาดนะคะ ไม่บุบหรือว่าเป็นสนิมนะ อ่า มีวันที่ผลิตเห็นไหม วันหมดอายุนะคะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างการเลือกพริกแห้งกระเทียมนะคะ แล้วก็ถั่วต่างๆนะคะ ควรเลือกที่แห้งสนิทนะคะ ไม่มีแมลงกัดแทะ ไม่ไม่มีกลิ่นอับด้วยนะ เครื่องปรุงหมายถึงสิ่งที่ใช้ปรุงรสแต่งกลิ่นนะคะ ของอาหารนะ อืม มีอะไรบ้างนะคะ อ่ารสเปรี้ยวก็มีมะนาว น้ำส้มสายชู มะขามเปียก รสเค็มก็คือเกลือ น้ำปลา ซอสถั่วเหลืองพวกนี้นะคะ รสหวานก็เป็นน้ำตาลเลย หรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ เครื่องเทศ อบเชย ก้ามปูพวกนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในแต่ละภาชนะที่เหมาะสมกับการประกอบอาหารหรือใส่อาหาร จะทำให้เราประกอบอาหารได้สะดวกนะคะ มาดูนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกระมัง ตะกร้า กระชอนนะคะ เขียง มีดนะคะ พวกนี้ของใช้ในครัวนะคะ ควรมีนะ อุปกรณ์ต่อไปก็เป็นหม้อนะคะ ทัพพี กระทะนะคะ ตะหลิว ลังถึงนะคะนักเรียนรู้จักลังถึงไหมลังถึงก็คือพวกที่นึ่งนะคะ จะเป็นนึ่งซาลาเปานึ่งข้าวต้มมัดอะไรได้หมดเลยนะคะ หรือว่าปลามานึ่งก็ได้นะคะ ช้อนตวงนะคะ พวกนี้ช้อนตวงจะเป็นการตวงปริมาณสัดส่วนของสัดส่วนผสมของอาหารนั่นเองนะคะ ช้อนส้อม ทัพพี ช้อนสั้นนะคะ ตะหลิวนะคะ จาน ถ้วยนะคะ ชามนะคะอ่าเพื่อนๆมีวิธีจัดจานให้น่าอย่างไรบ้างมาดูกันนะคะ หลักในการจัดนะ เราจะต้องมีภาชนะที่เหมาะสมกับอาหารนะคะ จัดอาหารให้พอเหมาะกับขนาดของภาชนะ แล้วก็หากมีเครื่องปรุงนะคะ ควรแยกใส่ถ้วยนะ แล้วก็มีเพิ่มสีสันนะคะ ให้อาหารนะคะ เป็นพวกผักแตงกวาหรือมะเขือเทศนะคะ อ่า การเลือกรับใช้ภาชนะในการจัดอาหารนะคะ จะมีถ้วยเนี่ย อ่า เอาไว้ทำไมคะ ต้มเลือดหมู ตำลึงอาหารนะคะ พวกประเภทน้ำนะ ส่วนจาน จานจะใส่พวกประเภทของทอด ไข่เจียว ไข่ดาว ไก่ทอดอะไรก็ได้นะคะ น้ำจิ้มเราก็จะใส่ถ้วยเล็กๆนะคะ ผลไม้เราก็จัดใส่จาน